ปูกราบนมัสการปู
เออเจริญพร
กราบนมัสการค่ะ
โทรมาหาปู่เจ
ครับ
โอ้
โทรไปสอง
เห็นเบอร์ขึ้นกันแล้ว
สามสาย
รัฐบาลไทยค่ะปู
โอ้จะเอารัฐบาลไทย
ได้บ่ล่ะปูมีบ่ล่ะ
ค่ะ
เอาปู่ขอเป็นอยู่เด้อเพราะว่าญาติโยมเขาก็ ต้องการอยากเห็นเนาะ
ครับผม
เพราะว่าอันมือวานนี่ ได้ห้าน้อยขึ้นว่าโยมนี่ห้า
โอ้ FC ได้น้อยขึ้นที่ปูอ๋อดีใจนำ
ได้ห้าน้อยขึ้นว่า
แก้เมื่อสำเร็จยุตสัน
พากันได้กันทุกคนน่ะ
ครับ
เพราะว่ามันบ่ออกกันเลขเล่ามันสิมาออกเลขอันห้าน้อยมือนี่มือวานนี่เนาะ
ครับ
น้ำห้าน้อยละกันดอก เอาน้อยปกติเด้อกันดอก ออกมาที่หนึ่งที่นี่ว่ะ
ตรงๆเล่นว่าปู
มันออกที่หนึ่ง
ครับ
อ้าวพากันได้กันขึ้นแล้ว
โอ้ดีใจน้ำเนาะ
ตอนนี้ก็ รัฐบาลไทยเขาก็เรียกร้องคือเก่าล่ะ
ครับ
มื้อนี้วันที่
24
24แล้วเด้ปัว
เอาเป็นแม่นอยู่ดอกปู่ก็คิดนำอยู่ได้ว่าปู่ว่าโอ้ปู่ก็ คิดว่าปู่เว้ากับพี่ห้าปู่ว่าขันมันบ่ถือปู่จึงงดก่อนเด้อปู่ว่าแต่ว่าปู่ก็เหลือตัวงานมันมือเก่าล่ะ
แก้มือแก้มือค่ะปูนบ่หลายโตแหม่ค่ะเลขปู
แก้เมื่อรัฐบาลไทยแล้วปู
มัน ไปให้เล่าไปออกน้อยเก็บมันเอา จับเพิ่นบ่ได้
อืม
ครับ
ปู่ว่ามันจะออกแล้วมันบ่ออกมาออกหาน้อยวันนี้
พระเจ้าก็ติดตามปูดีอยู่ FC
แต่ยังว่านั่นแล้ว มันเขาก็คิดว่ามันสิได้เงินแหละแต่ว่ามันก็บ่ไปออกจ้ามันมาออกห้าน้อยมือว่านนี่ พระเจ้าก็ได้ไว้ได้คุ้มค่าเพิ่นละว่าถ้าไป
ครับผม
เอาอันปู่ก็เลยขอเพิ่นมือขึ้นนี่ปู่ตีเป็นเลข ปู่ส่งไปยังมีห้ามึงอยู่เด้
ครับก็น้อยบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งแต่ว่าเห็นติ้งมาอยู่ขอความ
มึงว่าเลขตัวนั้นมันเลขงามเนี่ย แต่ว่าปู่ตีเป็นได้ตัวเดียวว่ะยังมีห้า
ครับ
ตัวเดียวคือเก่าแหละปู่น่ะเพราะว่า เลขมันตีได้แบบนี้เนาะ
ครับผม
มันตีได้แบบว่า97แม่ยังมี5 7 9 9 7ตัวเดียวน่ะ
ตัวเดียวเลยบ่ปู
ตัวเดียวคือเก่าน่ะ
79
เมื่อวานนี่ปู่ก็ มีความฝันเกิดขึ้นอยู่ได้เมื่อวานนี่ก็ได้
เอาฝันว่าจังไดปู
ฝันว่าปู่เหลียวไปเหลียวไปจังได้เห็นไก่ เห็นไก่มันกำลังเคลียร์หาอยู่หากินมันนะ
ครับ
แต่ว่าเป็นไก่ตัวเดียวได้มีไก่ตัวเดียว มันก็เคลียร์หาอยู่หากินของมันเนี่ยปู่เหลียวไปเห็นมันอยู่ ในป่าเนาะปู่เหลียวไปเห็นแต่ไก่
ครับ
มันกำลังเคลียร์หากินนะ เอ๊ะปู่ก็สงสัยว่าเลขมันสิมีเก้าเด้เลขรัฐบาลไทยนี่ปู่คิดในใจว่า
ครับผม
บัดที่นี้ปู่ก็เลยมาขอเทวดาเป็นเมืองเมื่อคืนนี่ก็อ้าวเพิ่นก็เฮ็ดมีเก้ามีเกศอยู่นำกัน
ครับ
ปู่อยากให้เอาสามตัวนี้ได้บัดเจียมันได้มันสิได้บัดเจียมันได้สามตัว
สามตัวตัวใดปู
ปู่ก็สิเอา279
279ครับ
แม่นเอาตัดเรียงกะ79
ครับ
92เท่านี้แหละ
79 92
279
บ่เจ็ด
79 92 27 บ่ตัดบ่
บ่แม่น 92ตัวเดียว
92ตัวเดียว
92ครับ79นะเลขสองตัวตัดออกให้นะ
ครับผม
27ได้บาทนี่ปู
27อัน
ตัดโลดปูมันเท่านี้น้อง ตัดให้ปูโลด
ตัดแม่นตัดไว้รถ
ตัดไว้โลด
ปูเนี่ยบ่
ตัดไว้รถ
ปูเราบ่มักเลขหลายตัว
บ่หลายบ่หลายปูเม็ดเดียวแค่3กับ6กับ6กับ
เทละเม็ดเท่านั้น
ค่ะ
แม่รัดเจ้าเขียนของเจ้าต่างหากได้บ่
แม่น
เลขตัวเดียวหนึ่ง
มันบ่มี
ตัดไว้มันถูกต้องแล้วล่ะตัดไว้มันถูกต้องแล้วล่ะ
มัน
ตัดโลดปูกันไว้เป็นตัวกันตัวเด่นตัวเด่น
เหมือน79เนี่ยมาจังใดก็ปูทรงปูเฮ็ดจังใดก็ที่เห็นนะ
ปูแล้วมึงในน้ำตาเทียนนี่ปูว่ามันเป็นเก้าแล้วก็เป็นเจ็ดนะ
ครับผม
แต่ว่าบัดที่นี่ มันก็มีสองอยู่นะมันก็มีสองอยู่
ครับ
แต่ว่าเลขสองนี่ปูบ่ได้ส่งไปมึงหรอกเดี๋ยวปูจะส่งไปมึงที่นั่งก็ได้
ครับผม
แต่ว่าสองมันอยู่ตัวเดียวตัวเดียวนะสองนะ
เอาตามปูตีให้รวดแล้วปู
บัดที่นี่ คือว่าปูกะว่าอาศัยว่า ปูฝันเห็นไก่ตัวนั้นน่ะปูคิดว่าก็สิเอาเป็นเก้าเป็นหลักได้นะ
ครับ ไก่ตัวเดียวที่ปู
เพราะว่าไก่ตัวเดียวแบบที่มันก็เคี่ยขี้ดินมันเคี่ยขาอยู่ให้กินเนาะ
ครับ
ขามันก็สองขาเนาะเอาง่ายเนาะ
ครับ
เอาไก่ตัวเดียวมันบ่เป็นเก้าหนึ่งบ่
มันก็เป็น
ปูเราบ่มักหนึ่ง
บ่ เอา
เอาเป็นสองรถเอาเป็นสองแหละ29
ครับ
279ของจะเลขสามตัวนะ
ครับ
บัดนี้เขาตอนเด่นกับ79 92เท่านี้แหละ
รัฐบาลไทย ปู่ สายป่าเมื่อนี้วันที่24กันหาปูได้เด็ดเด็ดปูค่อยติ้งมาเด้อปูเด้อหาได้อีกใกล้
กระเจี๊ย
มือออก
กระเจี๊ยกระเจี๊ยเป็นนั่น ให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
279บ่คอยฮะ
279
79
สอง
แต่ว่า มื้อเช้านี่ปู่ก็บิณฑบาตแน่นโยมเขาติค่าน้อยหลายเขาใช้เงินกันเจ้าสาวอ่ะ
โอ
79
้ ปู
79 29บ่
เขาใส่ซองเจ้าสาวอ่ะ
แม่นเจ็ด
เอาพากันสิคนละเท่าใดล่ะคนละร้อยคนละเขาว่า
โอ้
ป้าโถคนละร้อยซื้อในเวียดเขาว่าเขาซื้อในเวียดนะ
<laughs>
นั่นเดี๋ยวมันได้แท่งเขาว่า
ครับผมเอา นี่นะครับ ปู่สายป่า
เอามืออาจ
รัฐบาลไทย
ผู้เน้นให้บ่ผู้เน้นตัวใด
คู่เดียวปูแล้วเน้น
เน้นตัวใด
79เด้อ79เด้อเน้นไว้เด้อ
ตัวเน้น79เด้อว่าซั่น
79บ่ปู
แม่น เพราะว่ามันอยู่น้ำกันเด็กกอดอยู่น้ำกันนะ
79นี่งามเนาะ
ครับ
ถ้าเด็กกอดอยู่น้ำกันนี่ มันบ่ผิดของเพิ่นหรอก
ถือว่าเม็ดเดียวปูเน้นนะครับขยายออกมาก็มี92กับ27ก็ซ้ำว่าเลขเม็ดเดียวคือเก่าเนาะปูเนาะตัวเดียวโคโล
แม่น
สำหรับปูสายปลาเนี่ยบ่หลายตัว
เล
เราบ่มักเลขหลาย
ขดังยังมีห้าเดียว
เลขดังเขามา8
โอ้แบบนี้
หยังก่อนล่ะ 5 5หยังก่อนโอ้ข้าน้อยก็ลืมตัวละปู ไทยดิรัฐบาลไทย
แต่ว่าเล ขที่ว่ายังมีห้าว่าเลขเอาเขาเจ้ากันเป็นแม่นเด้เนาะมื้อนั้นเนาะ
ครับแม่นอยู่
เพราะว่า นั่นแม่นว่าเขามาหากระพกนะ
ครับ
ปาโถขึ้นแม่นเขาเจ้าสำหรับผู้พอเด็กมันออกผู้มาฟังมึง
ครับ
โอ้แม่นตัวนี่ก็เขาก็เรียกเขาเจ้าแม่นตัวนี้สำหรับ
ครับแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันมาอยู่ลาว ครับมาแต่ไทย ไทยมันตัวใดบ่
เด็ก
ข้าน้อยจำได้แต่ว่า82กับ95กับ29ไทยดินี่ เข้าห้องปูอยู่ปู
แต่ว่า
เข้ากันเลย
เข้ากันเด้
เข้ากันกับ9229ปูอยู่
ครับ
แต่ว่าผู้ก็อยากให้กันเลข500เอาเลขเอาไว้อยู่ในมือกันในเมื่อได้คุยกันแล้ว
ก็ฟังเอาแล้วปูแต่ว่ามันบ่แม่นของลาวที่มื้อนี้เป็นของไทย
ก็เป็นของไทยแหละแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์มาไทยมาลาวได้นะ
ครับผม
วันจันทร์ค่อยว่ากันไหมปูค่อยเป็นเล่าตั้งหาก
ครับมืออื่น
จ้ะ มันสิสับสน
จะเพิ่มว่ากันเถอะเนาะ
เพิ่นสิสับสน
เพิ่มว่ากันเถอะเนาะ
ค่ะค่ะ เราเอาคนละคลิปคนละมือเลย
ไทยก็คือไทยเลยเนาะ
ครับ
แม่นคือโยมว่าน่ะ
ครับ
เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็จะเป็นรัฐบาลไทยของปูสายป่างวดวันที่1
ไทยก็ไทยอย่างเดียว
กันยายน68เนาะค่ะปู
แม่น
279ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะหมุน6กลับโลด นะคะตัวเดียวจำง่ายๆ นะคะ เอา
เอา
กราบขอบพระคุณปู่หลาย ๆ ค่ะ ปู่
อ้าวให้โชคดีเด้อมื้อวันที่1เนาะเดือนใหม่เนาะ
ครับ
ผู้ใดเสี่ยงโชคก็โชคให้มานเด้อ อ้าวเจริญพร
กราบนมัสการป
กราบนมัสการค่ะ
ู่